มือโปรงั้นเหรอ
อู้ปลาปลาแม่นนะเนี่ย
มันปาเพื่อนกูเหรอ บังอาจมากอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อืม ตกไปซะ
ไหนมันตกไปแล้วเหรอ ไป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 เปิดคลิปคือขึ้นไม่ได้เพื่อนมารับเลยดิอ้า
ตกไปแล้วตกไปแล้ว
อ้า
มาแล้วเพื่อน
อ้าอยู่ไหนนายอยู่ไหนล่ะเพื่อน
อยู่บนภูเขาโอ้ยมันปลากูอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ฆ่าเพื่อนกูอีกเร็วมาเปิดคลิปเร็วเฮ้ยมันจะมากู
ไอ้นางโง่
อ้ายไอ้เหี้ยมันมากูอีกแล้ว
นี่ไง
ซ้ำเออตกไปไปให้มันตกไปมันตกไปลงไปลงไปย้ำย้ำย้ำให้มันลงไป
โอ
เอ้ยเอ้ยปลาเพื่อนกู
้
อันแน่ จุกจุกจุกลงไปลงไปไอเวน อีกเร็วเร็วเร็วเปิดคลิป อ้าย ควาย
<laughs>
มันอยู่ไหนวะ ลงลงป่า เอาอีกต้องไปทำไมไม่ต้องลงเราอยู่ข้างบน เราส่องมันส่องมัน
เออเปิดคลิปกันเปิดคลิปกันเปิดคลิปกัน
เปิดเร็วขึ้นมาเปิดคลิปเร็ว เร็วมันจะขึ้นมาอีกแล้วมันปาแม่นไอ้เวน
นางโง่ดูปากดิ
เร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเปิดคลิปไม่ได้
โอเคนะมันตกไปไกลแล้วเว้ย
โอเคโอเคเพื่อนโอเคโอเคนู่นนู่นผ่านมาด้วยมาด้วยนี่
โอ้
โ
โอเคโอเคเปิดคลิป
อเคครับผมก็ขอกลับมาที่ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม CROZZ ZERO นะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับเอ่อมิสเตอร์อิงนะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่ในเกมล้างสมองนะครับชื่อว่า
นี่
Snow Day นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขึ้นปกเกมมาให้นะครับเผื่อใครอยากไปเล่นปิ้งโอเคนะครับผมก็ <laughs> เกมนี้มันไม่มีอะไรนะครับผมคือเนื้อหาเกมมีอยู่ว่าเราแค่หยิบหิมะแล้วก็ไปปาฝ่ายตรงข้ามนะครับผมให้ได้มากที่สุดแค่นั้นนะครับทุกคนแค่นี้เลยคือใครที่อยากมาเล่นนะครับคือพี่อะไปบังเอิญเจอเกมนี้นะครับระหว่างที่จะทำอีกคลิปหนึ่งเว้ยพี่อะกำลังอัดอีกคลิปหนึ่งเว้ยทุกคนแล้วเผอิญ เผอิญว่าพี่อะเผลอแบบไปกดเข้าแบบเห็นปกเกมแม่งน่าสนใจเว้ยก็เลยลองไปเล่นดู <laughs> ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาติดเว้ย
ไอติดเลย
คือเกมมันไม่มีอะไรเลยทุกคนแม่งแค่แบบหยิบหิมะแล้วก็มานั่งปากัน เอ้ยมีคนแม่งเข้ามาเสือกเออไล่มันไล่มันไอออกไป
ไป
ไป
ออกไป ออกไป
แม่งโดนไล่อย่างนั้นลงสารเลย เอ้ยมันมาอีกแล้วอีกเอาอีกแล้วเออปามันปามัน
ผู้ปรับตลอดกาล
เออไม่ยอมมันไม่ยอมไม่มันไม่ยอมเราอะไม่ยอมเหรอ เชียนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปไล่ฆ่าคนอื่นดูนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปอย่างที่นี่ก่อนเถอะเพื่อนปะปะเพื่อนปะเฮ้ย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 มึงเหลี่ยมเนี่ยว่ะ
โอเค <laughs>
ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้อีกแม่งเหลี่ยมผมครับเว้ยเออมึงเหลี่ยมผมมึงหักหลังกูเหรอมึงหักหลังกูเหรอฮะฮะฮะ
รู้ว่าไม่เกมเหลี่ยม
หักหลังกูเหรอหักหลังกูเหร้อบังอาจบังอาจบังอาจอีกลุมมันเราเพื่อนกันดีเออ
โอ โอเคเราเป็นเพื่อนกันก่อนโอเคเราเป็นเพื่อนกันก่อน
ใช่เราเราพันธมิตรกันพันธมิตรกันแล้วเราค่อยสู้กันไล่ไล่ไล่ปลาแต่แม่งเลยหมั่นไส้ละมึงเก่งนักใช่ไหม
โอเค
นะมึงเก่งใช่ไหมไล่มันไล่มันให้ตกเขาไปเว้ยเราจะไล่มันออกจากหุบเขาของเรา
โอเคเว้ย
ไอ้โดนโดน ไม่เข็ดหรอไม่เจ็บหรอไม่เจ็บหรอตกตกตกไปดีตกไปดี
อืม จริง เออตกไปดิโง่
เออเออโอ้ยไอ้บ้า
เออตกไป
เชียนี่มันคือชื่อกูเห็นชื่อมึง
<laughs> โอ้ตกเหมือนกัน
อีมันมันไล่ไปฆ่าอะไรกูวะเนี่ยเร็ว มาช่วยหน่อย
มันเย็นป่าเรา
เฮ้ยมึงปากูอ่ะโป้
เอ้ยไม่ได้ปลา อยู่ไกล
เอ็งอยู่ไหนแล้ววะเอ็งอยู่ไหนแล้ววะ
เนี่ยนอนเป็นผักอยู่นี่อยู่เลย
ดอกเป็นผักอ่ะ
นี่เพื่อนเรามา
โอเคโอเคไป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 ฆ่ามาต่อไปฆ่ามาต่อเร็วเร็วเร็ว
เออมาแล้ว มันไส้เลยพวกเวลหนึ่งลาก่อนโง่
นี่ เหลี่ยมซิก เฮ้ยเราต้องฆ่ามันเราไม่ฆ่าพวกเดียวกัน
เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
ไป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 
โอเคเราจะไปไปตามล่ามัน
ไปไป
แหมเฮียนี่ก็เหลี่ยม
ไม่ได้ปามีคนปาตามหลังกู
เฮ้ยเน็ตเขาควายสุดเท่ข้างหลังข้างหลังนี่เวลาเจอเป้าหมายใหม่แล้ว
ไหนไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไปเราเจอเป้าหมายแล้วแล้วปาปาปา นี่เขาควาย
มึงคิดว่ามึงหล่อ
เออคิดว่าหล่อคิดว่าเท่เหรอ นี่นี
อือ่
มันไม่สู้ไม่สู้เราถ้ามันไม่สู้เราอย่าเล่นเลยเพื่อนสงสารนั่นว่ะสงสารนั่นว่ะ
อือ เออแต่ว่าน่ารัก
ไอไปหาคนที่แม่งแต่งตัวเท่ๆอ่ะอย่างไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ไงล่ะแต่งตัวเท่เหรอมึงแต่งตัวเท่เหรอแต่งตัวเท่เหรอ เฮ้ยมันมาปาเผาขนใส่กูอ่ะ
โดน เออแต่มันโดนฆ่าว่ะ <laughs> เอ้ย ใครวะ
กูไม่รู้มีคนตามหลังมาเมื่อกี้แหละ
ไม่รู้ มีคนโอ้โอเตลคนเคนเคนคนตามหลัง
มีคนตามหลังมา
<laughs> วิจุก
จุกเหรอจุกเหรอจุกเหรอ นี่อุ้ยอุ้ย
เออ
นี่ เอาไอ้เหี้ยปลาผิดคน
เออ เฮ้ยดาวกระจาย
ไอ้เหี้ยอิงหายนี่ไปอยู่ไปดิไปอยู่ไปดิ มาดิมาดิกูแม่นเพื่อนกูแม่นจะคิดจะสู้กับกูปั้นดิปั้นดิมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว อืมโอ้ไมโอโมชินเดลือ เท่ากับพลาดปั้นเท่ากับพลาดปั้นเท่ากับพลาดปั้นดิปั้นดิมึงปั้นดิ
<laughs>
หัวแต่ ไอ้เบิร์ดกูหนีมึงแล้วกูหนีมึงแล้วเรากูไปฆ่าคนอื่นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไม่รักกูเออเราไปไล่ฆ่าคนอื่นดีกว่าเราไปไล่เกมคนอื่นดีกว่าทุกคนเฮ้ยดูคนนี้ดิ
อี โอเค เออไปฆ่าคนอื่นเถอะ
เฮ้ยคนนี้ที่เขาแบบมายืนข้างๆเราเว้ยตอนแรกอะแล้วเขาเป็นอะไรไม่รู้เหมือนเขาหน้าเขาจ่อยมากเลยเว้ยดูดิ
คนที่ก็ชื่อพิกพิกอะไรทั้งอย่างอะนะ
เออเออ พิซซี
สวัส่ดี
พิซซี่พิกกี้หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน
ใช่เพื่อนลาก่อนไอ้โง่
หวัดดีเพื่อนเอ้ยไอ้ยายาอย่าแกล้งเพื่อนเขาก็เขาเดินอยู่นิ่งๆของเขาดูดูครับเราจะดูนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับ
อ้าวจะปาไม่โดน โอเคไม่แก
เฮ้ยเขาเข้าบ้านว่ะ เฮ้ยเขาพาเรามาเอาของหรือเปล่าทุกคน พิซซี่พิกกี้จะพาเราไปไหนเหรอ เรื่องกู <laughs> เอาเยี่ยนี่ด่ากูเหรอเยี่ยนี่
<laughs>
นี่ไงล่ะนี่
แนทอย่าไปทำร้ายเขาเขาเป็นคนดี
โอ้ปิวเลยปิวเลยเออเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีเราจะดูนะครับว่าเขาจะไปไหนนะครับ จะตามเขาไปเรื่อยๆนะครับอิงมาตามติดชีวิตพิกซี่กันพิซซี่นะครับ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เราจะไปไหนนะเพื่อนไปไหนนะ
ผู้หญิง
ไปไหน ไปไหน นายไม่คิดจะบอกกันเลยเหรอนายจะเข้าถ้ำเหรอ
เขาทำเสือ
นายจะพาเราไปไหนนะเพื่อน นายโคนไอติม
เนเวอร์แลนด์
นายโคนายพันเราไปไหนน่ะเราใส่มงกุฎพระราชาแล้วนายจงบอกเราซะดีๆไปไหนอะอะไรอะมันคงด่ากันในใจว่าแบบ <laughs> ตามกูตะเหี้ยเลย
มึงอ่าไม่เหี้ยอะไร <laughs>
<laughs> ตามกูตะเหี้ยเลยสัส
ทำไมเขาเดินจ่อยจัง
เฮ้ยหิมะเริ่มหายแล้วอ่ะดูอ๋อยังมีอยู่เออทำไมเขาดูจ่อยจังวะมึงจะบอกกูได้ยังว่ามึงจะไปไหนอะฮะ กูมีอาวุธอยู่ในมือ <laughs> ขู่แล้วไม่กลัวเลยนะคนนี้ เฮ้ยถ้าเกิดเรากด คิว เราแกล้งล้มไปด้วยเว้ยเพิ่งรู้แหละมันแกล้งแกล้งล้มไปด้วย ลื่นเหรอ คืออะไรอะแกล้งตายเหรอ
เป็นน้ำ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเขาพาเราลงน้ำว่ะ
อุ้ยเนเวอร์แลนด์
นี่ เอา
อือ
เอาอิงลอยเลย
<laughs>
เฮ้ยเราสามารถหยิบหิมะจากตัวเพื่อนได้เว้ยกูเพิ่งรู้เอ้ยมันเออมันดึงไอ้ตัวเพื่อนได้
นี่ ใช่ เฮ้ย
อิงเอ้ยเอ้ยต้องปาต้องปาอิงต้องปาขึ้นไปเพื่อน
โอเคโอเค
ต้องปาเออต้องปาขึ้นไปมันขึ้นไม่ได้ขึ้นอีกไปอีกทีไปอีกทีไปอีกที เอออีกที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  เร็วเร็วเออมันต้องมันต้องให้ลอยขึ้นมา บายนี่เดี๋ยวกูจะปามึง
อ่ะแล้วกูจะคุย
ปะขึ้นกระโดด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 เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยโดดโดดโดดจึ๊ก เอาปาไม่เอาเอาเอา <laughs> มันไม่มาแล้วเพื่อนเพื่อนกลับไปแล้ว
อ้าวเพื่อนกลับไปแล้ว
มันไม่มีอะไรเพื่อนมันมีแต่ ทางตันน่ะมาไม่ได้น่ะ
ไปงั้นละ
ใช่เรากลับเถอะ
งั้นเรากลับกันเถอะ
เรากลับกันเถอะมันปั้นจากพุงตัวเองได้ป่าวะปั้นไม่ได้
กลับกันเถอะ
มันปั้นจากพุงตัวเองไม่ได้นะครับผมก็เพิ่งรู้นะ
เงี้ อุ้ยเพื่อนรอเราเว้ยแนทเพื่อนรอเรา
ใช่เหรอ เอาว่ะ
ใช่
ใช่ว่ะ เพื่อนรอเฮ้ยดีดีดีป่ะพิซซี่เราจะตามนายไปตลอดกาล
เราเป็นเพื่อนกันเถอะ
จะไปไหนน่ะนายจะไปไหนน่ะเราอยากรู้จริงๆช่วยบอกเราเถอะขอร้อง ขอร้องเราจะเป็นเพื่อนนายตลอดไปเราสัญญาว่าเราจะคุ้มครองนายนะนายฟังเราดินายหยุดฟังเลยดิ นายหยุดฟังเราดิอ้าว
อ้าว <laughs> เพื่อนเราหายไปแล้วเว้ย
กูรำคาญมึงมานานแล้ว <laughs> ตามกูอยู่นั่นแหละ
<laughs>
นี่ไปแล้วหนี
นี่
หนี
อันนั้นใช่ทางออกเหรอวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหลี่ยมในเหลี่ยม
เฮ้ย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 อีมาดูมาดู เฮ้ย
เฮ้ย
หมวกเอ้ยเราใส่หมวกได้ทุกคนแบบกด E เพื่อใส่นี่เป็นหมวกแมงมุมนะครับผมไอ้แมงมุมว่ะ ไอ้เป็ดงั้นเหรอ
หน่องเป็ด
เป็ดงั้นเหรอ
ลาก่อน <laughs> ไปแล้ว อ๋อ โอ้ โอ้ยเหลี่ยมไม่ทัน อือ
โดนคู่โดนคู่โดนคู่ไอ้นี่มันชอบรอเผาขนแล้วทุกคน ระยะไกลอะระยะไกล ระยะไกลระยะไกล ปั่นเลย <laughs> ผ่านแล้วอะนะปั่นตั้งแต่ตาย วิโอ้ยเกือบโดน เหมือนเขาจะเลงอ่าพลาดปั้นดิปั้นดินี่ไง
อุ้ย <laughs>
เออโอเคครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็พอหอมปากหอมคอก็พอนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับสาระของเกมนี้ <laughs> คือแค่แบบมาคลายเครียดกับเพื่อนนะครับถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับผมก็เอ่อเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ลิงก์ map ไว้ใต้ description นะครับน้องๆทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมก็ยังไงถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่ เฮ้ยมีแว่นด้วยอ่ะเฮ้ยแว่น
แว่น
<laughs> จะปากูเลย บ๊ายบายถ่ายปกคลิปก่อนถ่ายปกคลิปก่อนอ่ะถ่ายปกคลิปถ่ายปกคลิป
เออ
ถ่ายปกคลิป <laughs> นี่
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ
นอนนุ่ม สวัสดีครับ